สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุผู้สุคนนะครับ หม่องนี่ศรีสะเกษมื้อนี้ ได้มีโอกาสนะครับได้มา ร่วมงานนะครับ ลูกหลานเปิดร้านนะครับทำบุญเลี้ยงพระนะครับพ่อแม่พี่น้องเชิญร่วมทำบุญไปนำกันนะครับ
มะยังพันเต ยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ติสรเนนะสห ปัญจศีลานังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณัง น้อมถวาย ภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์บุญส่วนกุศล แก่เจ้ากรรมนายเวร เจ้าที่เจ้าทาง และบิดามารดา ครูบาอาจารย์ ผู้ล่วงลับไปแล้ว ถ้าตกทุกข์ ขอให้พ้นทุกข์
ว่าเลยไปหา ดูว่าลิ้นเนี่ยครับว่าเป็นตำรวจอยู่
งานแต่งงานกันไปอยู่
เป็นยังไงครับวันนี้
ครับมีความสุขมากครับ
ครับผม
ให้ลูกร่ำรวยเงินทองนะคะ ทุกอย่างเฮงๆรวยๆนะลูกเฮงๆรวยๆปังๆ
ครับ
ค่ะก็ขอให้ลูกค้าขายรวยๆนะคะเฮงๆปังๆตลอดไปนะคะ
อ่าสมพรปากนะครับบาทนี้อ่ะ
เป็นกำลังใจให้นะคะ เปลี่ยนท่าไปเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าฮะ มื้อนี้นะครับ บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นนะครับ
สุขสุขโรคสุขภัยหายไปเสนียดจังไรก็หายมีแต่โชคมีแต่ลาภสุขภาพแข็งแรงเด้อ
อ่า
ร่ำรวยร่ำรวย